เดินชนเดินบู เอ็นนี่มวยไทยวันนี้มาชกสามแพ้ไปแล้วหนึ่งอ่ะนี่เป็นคนที่สองนะครับ แล้วขวางหน้าไว้ กรรมการพัชระเนียมพาแยกออกมา
อ่ะลากมากลางเวทีครับ ยังไม่ปรีดปราดเท่าที่ควรครับเอาครับ เตะแล้วรวบเตะแล้วรวบ ได้ไหมวงในครับพลิกมา แม่เสียงเชียร์เงียบๆไปหน่อยนะคุณพิเชษฐ์ขณะที่แฟนๆยัง หนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ <laughs> อารมณ์มันยังค้างค้างคาอะไรหรือเปล่า
เออ เออเออยัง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 มีควันหลงจากคู่ของซีวิโอกับพลังทรัพย์อยู่กำลังถกถกไม่เถียงกันอยู่
เออ อ่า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  อ่า
บนเวทีดีกว่าครับ ถ้ามวยมันต่อยกันสนุกก็เดี๋ยวเสียงเชียร์มาเองอ่ะวางไว้ อยู่ที่พระจันทร์ขาวครับตี ตัวเล็กจะโหนคอตัวใหญ่มันก็ลำบากหน่อยครับ
มา อาจารย์เขียวของเรานะครับเขียวสดสอนนวรัตน์บอกว่าสาดไปสาดไปซ้ายนะครับตั้งลำไว้นะครับ อาศัยรูปร่างสูงยาว จังหวะครับเพชรอัศวินครับเตะขวา จังหวะซ้ายไปอีกทีนะครับดูครับแม่พระจันทร์ขาวคืนเดือนเต็มแม่คล้องแม่คล้องไม่ได้ครับพระจันทร์ขาวนี่มวยเข่านะครับถ้าตีไม่ได้นี่แม่ถือว่าเสียอาชีพเสียเซลล์โอ้โห เอาแม่เข่าจังหวะกดมาพระจันทร์ขาว
โดน แต่ก็ถือว่าวันนี้มวยนั้นชกกันสนุกทุกคู่เลยนะครับผ่านไปสามคู่ บูกันอร่อยนะครับมาถึงคู่นี้แข้งซ้ายครับพระจันทร์ขาว อ่า พระจันทร์จะทอแสงกันมานะครับเอา ขวางหน้าไว้เอาปลายหน้าตี โอ้โหตัวเล็กตีตัวใหญ่ครับ ทอผ่านสี่สิบเจ็ดต้องแก้แล้วครับแก้ยังไงดีครับ
อ่ะดูครับ เดินเหมือนเดิมครับทางด้านของพระจันทร์ขาวเอ็นนี่มวยไทย แต่ว่าแกะสั่งลุยแล้วเอ็นนี่มวยไทยแหมวางไม่โดนครับ ได้ไหมขวาไป จับแหมมีศอกว่ะโอ้ยขวาดอกหลังนี่เต็มเต็มครับคุณเพ็กกี้หวดกันไปเต็มชายโครงเลยครับ
มาแก่งยี่เขินครับเอาซ้ายครับเพชรอัศวินคู่เขียวแม่สั่งเลยสั่งลุยหน่อยครับเอาเตะซ้ายไปอีกทีหนึ่ง มาถอยหลังเตะนะครับ ดูครับต่อยขวา ตีเข่าซ้ายครับพระจันทร์ขาว กดไปอีกทีหนึ่งครับแม่พยายามจะล็อกของไว้ แม่แต่นานๆตีทีมีผลงานครับ
อยู่ที่การโต้ครับของเพชรอัศวินวางแข้ง ซ้ายแม่มันถอยเตะครับ ถอยเตะแล้วมันทำให้ไม่มีแรงเหวี่ยงมาจากสะโพกนะครับมาเลยดูเบาไปนิดนึงดูครับแล้วความแข็งแรงครับอยู่ที่พระจันทร์ขาวชัดครับ แม่ข้างล่างสวัสดิ์แกบอกว่า สบายๆโบกมือแบบสบายๆ
อ่ะ อ่ะมาดูครับ
ไม่ต้องเดินแล้วไม่ต้องเดินแล้ว
อ่ะ
เอากรรมการชูมือให้ แดงครับพระจันทร์ขาวเอ็นนี่มวยไทยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนเพชรอัศวินทอพรานสี่สิบเจ็ดครับ